ร้อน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  สวัสดีครับทุกคน ฮะ ตอนนี้ก็ขี่คันนี้มา รอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว อาจจะเกินมาแล้วด้วยเพราะตอนนี้ประมาณ 4,800 กว่ากิโลแล้วตอนนี้แบบรู้สึกว่าเข้าเกียร์ยากมาก แข็งมาก แล้วเวลาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเองไงทุกคน แล้วคือ เปลี่ยนเองไม่ได้แล้ว เพราะว่า ไขบล็อกข้างล่างไม่ออกอ่ะ เศร้ามาก โอ้ยฝนมันจะตกเลย อย่าเพิ่งตกนะ โอเค น้ำมันครึ่งถังโหแล้ววันนี้ต้องไปธุระอีก ถ้าฝนตกตอนนี้นี่แย่เอานะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ฝนอย่าเพิ่งตก ตอนนี้เราต้องไปร้านประจำของเราในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะว่าคันข้างล่างไม่ออกอ่ะไอตัวน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ ทำไมคันนี้ไม่ไปอ่ะ ฮัลโหล เขาจอดอะไรตรงนี้ เขาจอดอะไรกันตรงนี้ ใครเขาให้จอดตรงนี้เนี่ย เอ้าก็ยังจอดอยู่ อะไรวะ ไม่ทันทันมาทัน เหลืองแล้ว อย่าเพิ่งแดงนะโอ้ทันไฟเหลือง วู้ เกือบแล้ว <laughs> นึกว่าไม่ทันตอนแรกก็ปงแล้วไง แต่ว่าไอ้รถคันนั้นคือมันจอดอย่างนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่ายังไง แล้วเมื่อกี้เข้าโค้งเราจะ ไอ้นี่ทำไมวะเราจะเปิดไฟเลี้ยว แต่ก็ยังงงรถเก๋งคันนั้นอยู่นะว่ามัน รถเสียหรือเปล่าวะ จะเสียตรงนั้นนี่แย่มากเลยเขาทำอะไรอ่ะ จอดตรงนี้แล้วคนจะเลี้ยวคนจะไปยังไงถ้าเป็นผมว่าเป็นรถยนต์เงี้ย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันยังพอแบบมุดได้อะไรได้ แต่ว่าเมื่อกี้ แล้วถ้ามันเป็นรถยนต์อ่ะ โอ้โหเบรกมันอีดอีดอะ โห เอ๊ะวันนี้มันเป็นวันหยุดเนี่ยวันหยุด ทำไมรถเยอะจัง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่คิดว่าเป็น11นะ น่าจะเป็นวันจันทร์ที่11ละ ว้าตะกี้ตกใจนะน่ะออกมาอย่างเงี้ย โอเคของยังไม่หลุดออกไปโอ้ไฟเขียวพอดีเลยวันนี้วันนี้เรามากับดวงนี่หว่า วันนี้มากับดวงเลยนี่หว่าเฮ้ย ช่วงนี้น่าจะไม่มีคนหรอกร้าน โอ้รถติดแล้ว เราไม่ได้มากับดวงแล้ว เอาแล้ว ร้านเปิดไหมนะ อ๋อไฟเขียวทุกคนว่าเราจะทันไฟเขียวไหม ร้านเปิดโอเค ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง ตีโค้งยาวเป็นกิโล ปุ้ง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 โอ้ โอ้ เอ้า จริงปะเนี่ย โห ว่าจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สรุปแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกันทำทีเดียวหลายๆอย่างพรุ่งนี้ก็ว่าจะมาล้างกรองอากาศแล้วก็ ใช่เพราะว่ากรองอากาศก็น่าจะ 9,000 โลได้แล้ว <laughs> เอามาล้างแล้วก็ทำอะไรหลายอย่าง เฮ้ยฝัดชิ่งดีป่ะวะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน ทุกคนว่าเราจะทันไฟเขียวไหม ไฟทันไฟเขียว โอ้ยถนนโคตรลื่นหรือว่ายางมันลื่นวะทำไมมันลื่นแบบ ลื่นเลยอะ ร้านเปิดไหมเอ่ยจิกกี้จิกกี้จิกกี้ ไฟแดง ร้านเปิดไหมโอเคร้านเปิด ปัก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 กึบ มาแล้ว แถวนี้เลยนะ โอเค จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเค ได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกคน โอ้ยร้อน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 
ที่มีร้านล้างรถแนะนำ
เขาล้างให้เหรอ
ก็ล้างแบบ detail
อ๋อถอดทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ถอดหมดเลย
เฮ้ย
นี่อยู่ลัคนา
ราคานาเท่าไหร่อ่ะ
เปิดใหม่ ถ้าเป็นสปอร์ตถ้าพวกนี้จะเป็น rate บิ๊กไบค์อ่ะ
อืม
400
เอ้ยได้อยู่
มั้ง
ก็โอเคอยู่นะ
แต่ก็ บอกพวกอะไรนี้ก็ถอดนะ
ดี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 
ล้างข้างในด้วยอะไรที่ถอดได้ก็ถอดถอดไม่ได้ก็ทิ้งไป
ดีดี อ่ะโห
ถอดไม่ได้ก็ไม่ถอด
อ๋ออ๋อนึกว่าถอดก็ได้ก็ทิ้ง อันนี้ไม่เอานะถอดไม่ได้ก็ทิ้งอ่ะ
อืม
ถอดกรองน้ำมันเครื่องอ่ะทุกคน เฮ้ยถอดกรองน้ำมันเครื่องอะไรอ่ะจะเปลี่ยนกรองอากาศ
เอาเลยครับ
โบเบ๋เลยทุกคน
ครับผม ครับผม เอาเลยโดน อะไรครับโดนอยู่ครับ
โบเบ๋เลยทุก นี่กรองอากาศอยู่ตรงนี้ทุกคนดู โคตรเน่าอ่ะ เฮ้อ ฝั่งไหนเนี่ยมีผมใครด้วยเนี่ย มันก็สะอาดอยู่สะอาดฝั่งนี้ฝั่งเดียว นะ
ก็รอแห้งชั่วโมง
โบเบอะไรทีนี้ อ๋อปากแต่อยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเปลี่ยนกรองล้างกรองอากาศเปลี่ยนปากแต่ด้วยดีกว่า ไปต่อ รถเน่ามากทุกคนและนี่อะไรเนี่ย ดูดิ สนิมกินเฉยเลย อะไรวะ รถโคตรเน่า เน่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วดูดิ โอ้
ขอตังแป๊บนึง
ดำปิ๊บปี นี่เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องทุกคน โบเบ
มันมีสติ๊กเกอร์นี่ว่า
ถ้าจะง่ายขนาดนั้น
ง่ายจัดแต่น่าจะต้องซื้ออะคิดว่า
อ๋อ
อาจจะเป็นพวกโปรอะไรเงี้ย คงไม่ให้ใช้ฟรีอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นเขาจะพัฒนามาเพื่อ
ใช่ แล้วถ้าผมโยนเข้า ChatGPT อ่ะ
มันจะทำให้เวลา
<laughs> มันก็น่าจะทำให้อยู่นะ
มันจะดีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> คันหรือเปล่าคันหรือเปล่า
ผ่านผ่าน
คันหรือเปล่า
แห้งแห้งจริงนะ
แห้งแล้วอันนี้เครื่องน้ำมันแล้ว มันก็จะ
อ๋อ
ฉ่ำน้ำมันนิดนึง
รอบหน้าเปลี่ยนปากแตกกันดีกว่าทุกคนรู้สึกว่ารถเน่ามากเลย เดือนหน้าไปล้างดีกว่า
ต้องพากไหมเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
ขี้เกียจพาก
ขี้เกียจอ่ะเอาแบบเป็นคลิปที่ ไร้เสียงเลยใช่ไหม
โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย reset ทริปทุกอย่าง อันนี้เป็นทริป กรองอากาศ อันนี้เป็นทริปน้ำมันเครื่อง00เลยวะเฮ้ย แต่ว่าเราก็ทำพร้อมกัน เออ00ไปแล้วแหละ โอเค โอเค เรียบร้อย โอ้ ตกใจ โอเคทุกคน เรียบร้อย ว้าว โอ้เปลี่ยนเกียร์ดีขึ้นเยอะเลยว่ะ โอ้นิ่มเลยอ่ะ ขี่สนุกเลยอ่ะทุกคน กลับมารู้สึกดีเหมือนเดิมละ พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็รู้สึกว่ามันเป็นสารทางจิตใจแล้วมันรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะนะทุกคนเอ้ยรถจะไม่เป็นไร บุ้งบุ้ง โอ้ย โอ้โหอันนี้ว่ารถเยอะจังวะ เข้าข้างในรถจะเยอะไหม เอ้ยเส้นข้างในรถไม่เยอะ ดึงๆเลยว่ะ ว้าวขี่ดีขึ้นเยอะเลยรู้สึกหรือคิดไปเอง เลี้ยวเลี้ยวพี่ชายเลี้ยว เลี้ยวได้ไหม เดี๋ยวไม่ได้ผมก็ต้องมุดนะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเอียงซ้ายจะเลี้ยวขวาเฮ้ย สุดเฟี้ยว เฟี้ยวสุดๆไปเลย เลี้ยวซ้าย ขวาไม่มีรถโอเค โอ้โหเปลี่ยนเกียร์โคตรง่าย โอเคถึงบ้านแล้วทุกคน <coughs> เราคงต้อง จากกันแต่เท่านี้ เจอกันคลิปต่อไปเจอกันทุกคนขอบคุณที่มาดูคลิปการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและการ ทำอะไรก็ไม่รู้จนจบ อ๋อแล้วกรองอากาศโอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ